Mr. แทรคเตอร์
สวัสดีครับพบกับช่อง Mr.แทรคเตอร์นะครับตามคำเรียกร้องที่ ลูกค้าขอมานะครับจะดูปั้มขาวนะครับรุ่น 5,000 หรือว่า 6,600 ครับ เราจะมาให้ดูปั้มขาวนะครับ นี่นะครับปั้มขาวครับ ปั้มขาวรุ่น 5,000 นะครับแท้ครับ เราจะมาให้ลูกค้าดูนะครับที่ลูกค้าเรียกร้องมานะครับ ผมก็เลยเอามาให้ลูกค้าดูนะครับเป็นปั้มขาว แล้วก็จะมีกองไฮของมันครับโดยเฉพาะครับกองไฮครับ กองไฮแท้เหมือนกันครับกองไฮ แล้วก็มีกองติดแป๊บก็มีครับกองติดแป๊บ กองติดแป๊บจะเป็นอย่างนี้ครับ ติดแป๊บนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับกองติดแป๊บครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบลูกค้าจะใช้แบบไหนครับ มี สองแบบครับสองขนาดครับ แล้วก็เป็นกองไฮครับแท้ ปั้มขาวครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ยางปั้มขาวครับ ยางปั้มขาวครับเอาขายครับ ขายราคาส่งครับ ปั้มขาวราคา 11,000 บาทครับปั้มขาวนะครับ เราขายหน้าร้านเรานะครับปั้มขาว 11,000 บาทครับ ครับผมนี่คือปั้มขาวครับ นี่ก็เป็นกองไฮ กองเครื่องมีหมดครับเราขาย มีหมดครับเรืองศิริแทรคเตอร์โคราช ครับก็มาต่อกันรุ่น 6,600 นะครับนี่ครับปั้มขาวครับเป็นรุ่น 6,600 นะครับ ขายราคาเหมือนกันแหละครับ 11,000 บาทครับปั้มขาว 6,600 นะครับตัวนี้ มันจะแตกต่างกันอยู่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็ลูกค้าก็ดู เอาครับว่ามันเป็นลักษณะมันก็คล้ายกันแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นคนละรุ่นครับรุ่น 6,600 นะครับ คือว่ากองไฮก็ใช้ตัวเดียวกันครับรุ่น 6,600 กับ 5,000 ตัวเดียวกันครับที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกองไฮ ถอดล้างได้นะครับจะเป็นตัวนี้ครับ กองไฮถอดล้างได้นะครับ นี่ครับ
ถอดลงมาดูจักหน่อยเนี่ยของให้ล่างได้
เรา กองไฮได้ล้างได้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูครับแป๊บหนึ่ง นะครับ ผมลืมเอากรรไกรมาครับแป๊บหนึ่งครับขอโทษทีนะครับลูกค้าครับ จะติดติดขัดขัดหน่อยนึงนะครับ โอ้ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
นะครับได้แล้วครับ นี่ครับกองไฮถอดล้างได้นะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะหน้าตานะครับกองไฮ ถอดล้างได้นะครับจะเป็นแบบเป็นเหล็กนะครับ โอ้หมุนได้อ้าวเดี๋ยวให้ถอดให้ดูครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับกองไฮถอดล้างได้นะครับโอ้อย่างดีนะครับสวยงามครับ ของใหม่แกะกล่องครับ ของเราไม่มีของถอดครับไม่มีของเทียมครับมีแต่ของแท้อย่างเดียวครับ จากเรืองศิริแทรคเตอร์ครับลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้ครับ หรือว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลครับต่างจังหวัดต่างอำเภอครับ สั่งซื้อโทรได้ครับเรา สั่งซื้อได้ครับเราส่งให้ได้ครับ ลูกค้าชอบนะครับขายในราคาส่งครับ จากเรืองศิริแทรคเตอร์ครับ ต่อไปจาก 6600 มาต่อกันที่ 610 ครับเป็นรุ่น 610 นะครับ 610 จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นรุ่นนี้ครับเป็นแบบนี้ ลูกค้าสังเกตดูครับเพราะว่ามันจะแตกต่างกันแบบไหน อันนี้ผมก็เสนอขายเฉยๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เท่าไหร่หรอกครับไม่เหมือนช่างให้ช่างดูครับว่ามันลักษณะแบบไหน คือว่า 610 เราขายในราคา 13,000 ครับ 13,000 นะครับอันนี้เป็นรุ่น 610 นะครับ 13,000 บาทครับลูกค้าครับขายได้ราคาส่งครับ ก็แพงขึ้นมาจาก 6,600 กับ 5,000 หน่อยนึงครับ ต่างกันหน่อยนึงครับก็ว่าเป็นรุ่น 610 ครับกองไฮกองอะไรก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันกับ 6,600 5,000 ครับ กอง ถอดลงได้ถอดล้างได้ตัวเดียวกันครับ ซื้อได้ครับสั่งซื้อได้นะครับ ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลครับเหนือใต้อีสานครับ เราพร้อมส่งให้ครับ กล่องเตรียมกล่องมีเพียบครับเตรียมไว้ส่งลูกค้านะครับกล่อง เรืองศิริแทรคเตอร์ครับ สำหรับลูกค้า อยากให้ส่งให้นะครับอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอครับ มาต่อรุ่น 640 เลยนะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยรุ่นใหญ่นะครับ 640 จะเป็นลักษณะนี้ครับลูกค้าครับเป็นใหญ่ขึ้นครับเพราะว่ามัน เครื่องมันใหญ่นะครับรุ่น 640 ครับ จะเป็นกองไฮก็จะใหญ่ขึ้นนะครับสังเกตลูกค้าสังเกตดูนะครับ กองไฮจะใหญ่ขึ้นนะครับ รุ่น 640 นะครับกองไฮจะเป็นรุ่นอย่างนี้ครับรุ่นใหญ่เลยครับ กองไฮก็แท้ครับอย่างเดียวครับร้านเราครับเรืองศิริแทรคเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกอง ไฮถอดล้างได้ครับเป็นรุ่นของมันเลยครับ 640 นะครับ เป็นเหล็กครับ อย่างดีครับ กองแปลงนะครับนี่เป็นกองแปลงครับ นี่ลักษณะกองแปลงนะครับ นี่เป็นกองแปลงครับ จาก 5,000 ถึง 7,600 ครับปลอมแปลงนะครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในราคาปั้มขาว 640 นี่นะครับเราขายในราคา 17,000 บาทนะครับลูกค้าครับ สำหรับ ลูกค้าใน YouTube เราเท่านั้นนะครับที่เราขายให้นะครับ ลูกค้าของเราใน YouTube ครับ ที่ติดตามใน YouTube เนาะเราขายให้แบบพิเศษครับ 17,000 บาทนะครับ ขายราคาส่งครับพิเศษเลยครับให้ โปรครับให้ลูกค้าใน YouTube เรานะครับ 17,000 บาทครับนี่คือปั้มขาวรุ่น 640 ครับ จะใหญ่ขึ้นหน่อยครับ ลูกค้าเลือกได้ครับเลือกซื้อได้จะมี 5,000 6,600 ครับ640 6610 ครับปั้มขาวนะครับ ครับฝากไว้ในแค่นี้ครับ คลิปต่อไปจะมีเรื่องอะไรเป็นอะไรตัวไหนคอมเมนต์มาครับเราจะหาให้ดูครับครับผม ครับแค่นี้ก็ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จาก